สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี สาขาหนึ่งอยู่ในเมืองอุดรนะครับ สาขาสองอยู่ถนนอุดรบ้านผือนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลาง อุดรกับบ้านผือนะครับ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นนะครับระหว่างนัดยนตกิจกับนัดลูกหมากยนต์นะครับ วันนี้มี นิสสันฟรอนเทียร์นะครับนิสสันฟรอนเทียร์ เป็นพระอาจารย์ที่มาเจิมบ้านนะครับตอนขึ้นบ้านใหม่ให้นะฮะแล้วก็ เจิมเครื่องไม้เครื่องมือเจิม โรงงานให้นะฮะ วันนี้ท่านเอารถมาให้ดูแลนะครับ นิสสันฟรอนเทียร์ มาด้วยอาการ หนักพอสมควรนะครับหนักพอสมควรวิ่งเสียงดังกุกกักกุกกักเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับ <laughs> เมื่อกี้วิ่งลองดูแล้วนะครับ ก็เช็คออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี ลูกหมากปีกนกบนล่าง4ตัวแล้วก็มีลูกหมากราวหน้านะครับกันส่งกันชักนะฮะแล้วก็ บูทหูโชกหน้านะครับส่วนด้านหลังมี ยางหูแหนบนะครับยางหูแหนบหน้าหลังนะครับ ยางหูแหนบหลัง8ตัวยางหูแหนบหน้า4ตัวนะฮะประกบกันนะฮะ8ตัวกับ4ตัวเป็น12ตัวนะครับทั้งหมดทั้งมวล เป็น12ตัวนะครับสำหรับยางหูแหนบหน้าหลังนะฮะ ก็มีอาการประมาณนี้นะฮะ ช่างเต้ยถอดไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับในการถอดด้านหน้านะฮะ โอเคครับช่วงสายๆวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ นิสสันฟรอนเทียร์ นัดลูกหมากยนต์สาขา2นะครับ ด้านขวาถอดออกไปเกือบจะเสร็จแล้วนะครับด้านขวานะครับ ลูกหมาก คันชักหลวมล็อกแรกล็อกแรกเลยนะครับ ตัวคันส่งกลางก็หลวมนะครับหลวมมากนะครับ ลูกหมากปีกนกบนถอดออกไปแล้วนะครับลูกหมากปีกนกบนต้องถอดทั้งปีกนกนะครับเพราะว่าได้อัดนะฮะมี ต้องได้ใส่เครื่องอัดเข้านะครับอัดเข้าอัดออกนะครับสำหรับลูกหมากล่างก็เหมือนกับ ลูกหมากปีกนกของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ไม่หลวมมากนะครับเพียงแต่ว่ามันขัดนะฮะ มันมีอาการ แกนมันสึกนะครับแกนข้างในมันสึกนะครับ เวลาโยกมีอาการขัดมันไม่ลื่นนะฮะมันไม่ลื่นโอเคก็เลยเปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ มาดูทางด้านซ้ายนะครับกำลังถอดปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกล่าง ส่วนลูกหมากปีกนกบนก็ถอดออกมาทั้งปีกนกนะครับ ถอดยกชุดคอม้าชุดดุมออกมานะครับ โล่งโปร่ง ลูกหมากปีกนกบนเสียเยอะมากนะลูกหมากปีกนกล่างเสียไม่เยอะนะครับ แต่ก็เริ่มมีอาการนะครับก็คือแกนเขาเริ่มจะสะดุดนะครับ ตัวนี้อย่าปล่อยไว้นานนะครับสำหรับปีกนกล่างนะครับ สำหรับลูกหมากปีกนกล่างของบิ๊กเอ็มกับฟรอนเทียนะ อย่าปล่อยไว้นานปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับเดี๋ยว หลุดนะครับหลุดออกปากนะครับ ก็ถ้าเริ่มมีอาการอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ปีกนกบนออกมาแล้วนะครับสองข้าง ถอดออกมาทั้งสองข้างแล้วนะครับ รวมมากนะครับรวมมากนะ <laughs> หมุนเตี้ยวๆเลย โอแกน แห้งกิ๊ก ช่วงกำลังถอดด้านหน้ามาดูด้านหลังนะครับ ยางหูแหนบ ขาดถึงเหล็กหมดแล้วนะครับยางหูแหนบหลัง ส่วนยางหูแหนบหน้า เฮ้ย ส่วนด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ขาดหมดแล้วนะครับ ข้างในมันขาดหมดแล้วนะครับ จนเหล็กก็เบียดกันแล้วนะอีแอดอีแอดนะ <laughs> ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับข้างหน้าก็เหมือนกันขาดหมดแล้วนะครับ ราวหน้าออกมาแล้วนะครับ ท่านส่งกลางเสียเยอะนะครับมีอาการคอนอย่างแรง <laughs> แต่เวลาขับยังนิ่งอยู่นะครับยังถือว่านิ่งอยู่ ยังถือว่าไม่ล่อนมากนะครับ อาจจะมีส่วนว่ามัน ลดศูนย์ยังได้ดีอยู่นะครับ แต่ยังไม่วิ่งลง ยังไม่ได้วิ่งเจอคลื่นเจออะไรนะครับตามที่ผมลองดูนะฮะ แต่ถ้าเจอคลื่นน่าจะล่อนอยู่นะฮะมีอาการเลื้อยอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวจัดเข้าหลังบ้านเลยนะครับ อัดลูกหมากปีกนกออกนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างจะเป็นตัวเดียวกับลูกหมากปีกนกล่างบิ๊กเอ็มนะครับ ล่างฟรอนเทียร์กับล่างบิ๊กเอ็มตัวเดียวกัน ใช้กันได้เลย ใช้กันได้เลยนะครับ จะเป็น pinlock อย่างนี้นะเขาจะเป็น pinlock ที่ตรงปาก เสร็จ โอเค ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกหมากปีกนกล่าง2ตัว ยางหูแหนบด้านหลังเปลี่ยนแล้วนะครับ ด้านหลังฝั่งซ้ายเปลี่ยนแล้วนะ แล้วสู้ลูกหมากแล้วลูกจัดให้ เปลี่ยนยางหูแหนบด้านขวานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางหูแหนบด้านขวานะฮะ ให้อยู่ไปออกง่าย ยางหูแหนบหลังทั้งหมด8ตัวนะครับ ยางหูแหนบจะเป็นตัวประกบกันนะครับ ประกบกันสองข้างนะ2 4นะครับสองข้าง8ตัว ด้านหน้า4ตัวนะครับ ด้านหน้าก็คือยางหูแหนบหน้านะครับเขาเรียกยางหูแหนบหน้านะครับ ยางหูแหนบตัวหน้า4ตัวนะครับ2ตัวประกบกันเหมือนกันนะ ยางหูแหนบหน้าใส่เข้าไปแล้วครับ ทั้งสองข้าง ยางหูแหนบหลังใส่เข้าไปเรียบร้อย ด้านซ้าย มาถึงด้านขวาก็เรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปแล้วนะ ยางหูแหนบหน้า ด้านขวาก็เรียบร้อยนะครับ มาถึงลูกหมากนะครับลูกหมากชุดราวหน้าออกมาเรียบร้อย ลูกหมากปีกนกออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ลูกหมากปีกนกบนล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบได้เลยครับ ประกอบปีกนกบนเข้าไปแล้วนะครับ ปีกนกบนจะช้าหน่อยนะครับจะยากหน่อยก็คือ ต้องดู mark ตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัว mark ตัวลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวตั้งศูนย์ เวลาถอดจะต้อง mark ตัวนี้เอาไว้นะครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ นี่ ตัวแหว่งแหว่งมันนี่นะ ตัวแหว่งแหว่งนี่นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาเราใส่จะได้อยู่ในที่เดิมนะครับศูนย์จะได้ที่เดิมนะครับ นี่มันมีทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ mark ไว้เรียบร้อยตรงศูนย์เรียบร้อยนะครับตรง mark เรียบร้อยนะครับสำหรับปีกนกบน มาถึงฝั่งขวาก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวบนก็ mark เอาไว้นะครับนี่ผมขีด mark เอาไว้นะครับ นี่คือขีด mark เอาไว้ด้านในนะ ด้านในนี่ mark มันจะมีลูกเบี้ยว2ตัวนะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ ต้องขีด mark เอาไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยว เวลาเราใส่เข้าไปเดี๋ยวศูนย์ไม่ได้ที่เดิมนะครับตั้งยากนะครับ ด้านขวาใส่คอม้านะครับ ใส่ชุดดุมคอม้า วิธีใส่คือใช้ตะเข้ยันตูดลูกหมากตัวล่างไว้นะครับ แล้วก็ห้อยข้างบน ใส่น็อตห้อยข้างบนแล้วก็ ใส่น็อตข้างล่างนะครับดึงลงมาหาน็อตข้างล่างนะครับ ใส่ชุดคอม้าเรียบร้อยนะครับ ยึดปีกนกบนล่าง มาถึงทางด้านซ้ายนะครับ ยกชุด ดุมคอม้าใส่นะ เดี๋ยวมันเสียว่า ลงมานอดไม่นะ
ตอนเขาขาดมันดึงเกลียวออก
อ๋อ มันดีด ถือฟังบ่ล่ะ ด้านซ้ายใส่ชุดคอม้าเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูทหูโชกแล้วนะครับบูทหูโชก ด้านล่างเมื่อกี้เดินเข้าไปเปลี่ยนเองนะ แล้วก็ ยางหูโชกบนเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วประกอบชุดราวหน้าก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบชุดราวหน้าก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับ นิสสัน ฟรอนเทียร์คันนี้นะ สำหรับนิสสัน ฟรอนเทียร์คันนี้นะ เดี๋ยวด้านขวาต้องเปลี่ยนหูโชคนะครับ หูโชคล่างนะครับ ขาดหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวถอดโชคมาเปลี่ยนบูทนะครับเปลี่ยนบูทบนเปลี่ยนบูทล่างแล้วก็ เปลี่ยนยางหูโชคบนนะครับมันแบนหมดแล้วนะ โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ขันนะตัวนี้ไม่ได้ขัน โอเค บูทหูโชคล่างนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะอันนี้ยางหูโชคบนนะ ยางหูโชคหน้า บนล่างนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบใส่ได้เลย ส่วนลูกหมากแล้วหน้าประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่พินล็อกอีกตัวหนึ่งนะ ปีกนกบนใส่เรียบร้อยปีกนกล่างใส่เรียบร้อยนะครับ โอเคใส่พินล็อกเรียบร้อย เอาคือดึงแห้งเลย ครับผม ใส่โชคหน้านะครับ โอเคใส่โช้คหน้าเรียบร้อยก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ล้อได้เลยนะครับทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อย แล้วนะครับใส่ล้อเรียบร้อยเดี๋ยวลงมาตั้งศูนย์ได้เลยครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยก็ พระอาจารย์ก็เดินทางกลับได้เลย ดูพระอาจารย์เจิมให้นะครับ วันนี้พระอาจารย์มาใช้บริการ มาประเดิมให้นะครับมาประเดิมสำหรับร้านNutลูกหมากยนต์นะครับ นี่คือรอยเจิมของพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ทรงเดชนะครับ วันนี้พระอาจารย์มานั่งรออยู่ เดี๋ยวถ่ายไม่ติดนะพระอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวถ่ายไม่ติดนะเนี่ย ถ้าไม่แอบถ่ายไม่ติดนะครับ <laughs> โอเคฮะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พระอาจารย์ เครื่องมือทุกเครื่องนะครับพระอาจารย์เจิมให้หมดนะครับเครื่องลิฟต์2ตัวเครื่องปั๊ม2ตัวเครื่องกลึงตัวหนึ่งนะโอเคครับ ตั้งศูนย์ตั้งล้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นวิ่งลองตั้งก้านพวงมาลัยด้วยนะครับ วัดป่านาคำมูลนะครับพระอาจารย์ทรงเดช ครับเดี๋ยวจะไปตั้งศูนย์ก่อนพระอาจารย์ รถวัดป่านาคำมูล ก้านพวงมาลัยเอียงซ้ายนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตั้งก้านพวงมาลัยให้ตรงก่อนนะ จริงๆรุ่นนี้ถอดได้นะครับก้านพวงมาลัยถอดสับพวงมาลัยได้เลยนะ ยังใส่ดึงลงหน่อยลงหนัก จริงๆรุ่นนี้ถอดพวงมาลัย สับเฟืองได้เลยนะครับ ไม่มีแอร์แบ็กไม่มีสายแพรนะครับ แต่ทีนี้มันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับก็คือมัน เอียงนิดเดียวนะครับก็เลย ปรับเอานะครับปรับจากคันชักก็ได้นะครับปรับจากแป๊บคันชักก็ได้นะ โอเคครับ ก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับ ก้านพวงมาลัยตรงศูนย์ได้ แน่นเปี้ยนะครับพวงมาลัยแน่นตึกเลยนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟรอนเทียร์คันนี้นะฮะ พระอาจารย์เดินทางมาจากวัดป่านาคำมูล ตำบลสุมเส้านะครับ เดินทางมา ประเดิมนะครับประเดิมสำหรับร้านใหม่อู่ใหม่นะครับสาขา2นะครับ พระอาจารย์มาเจิมให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเฮงเฮง ดีๆโชคโชคลาภลาภ <laughs> มีโชคมีลาภ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวพระอาจารย์เดินทางกลับแล้วนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนต์ตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่ใช้ บริการนัดลูกหมากยนต์สาขา2ถนนอุดรบ้านผือนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ